แล้วเหนนต้นบุญเป็นไงมั่ง
สบาย
ฉีดวัคซีนยัง
ไม่ได้ฉีด
ก็ไม่ฉีดหรือว่า ไม่มีโครงการที่จะฉีด
นี่แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้ไปฉีด
ตอนนั้นไม่ได้ไปฉีดเหรอ เพราะว่า ไอ้ใบไม้อะมันอุดตัน ใบไม้อุดตันที่หลังคา น้ำก็เลยรั่ว ก็เลยตัดต้นไม้ แล้วก็ซ่อมหลังคา แล้วเหนนต้นบุญเป็นไงมั่ง
สบาย
ฉีดวัคซีนยัง
ไม่ได้ฉีด
ก็ไม่ฉีดหรือว่า ไม่มีโครงการที่จะฉีด
นี่แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้ไปฉีด
ตอนนั้นไม่ได้ไปฉีดเหรอ ที่ไหนอะไปฉีดที่ไหน
ตรงวัดใหญ่วัดธรรมกาย
ก็ไม่ได้มาฉีดที่วัดหรือว่าเราไม่ไปฉีด
ไม่ได้ไปฉีด
ทำไมไม่ไปฉีด
ตอนนั้นไม่ค่อยรู้เลยไม่ได้ไป
เหรอต้องฉีดแล้วนะ ออกไปตรงไปตรงไปใช่ไหม ตรงไปเนาะ บอกทางด้วย
ทางฝั่งนี้มีที่จอด
ไม่เดี๋ยวของลงด้วย จะจอดตรงไหนเดินไกลไหมจอดที่ใกล้ที่สุดอะ ตรงไหน
อืม ทางโน้นนะ ข้างใน
เลี้ยวนู่นเหรอเลี้ยวนู่นมีรถขวาง
จอดใกล้ๆ
จอดตรงไหน
แถวนี้ก็ได้ ไม่ก็ตรงโน้นนะลง
แล้วเอาของลงได้ไหมของ มีนมอ่ะ
ไม่มีที่เก็บ
ไม่มีที่เก็บ จอดตรงนี้ได้ใช่ไหม ได้ปะ
ตรงข้างหน้าได้ ประมาณนั้นตรงนั้น
จอดตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวไปขวางทางตรงนั้น
จอดตรงนี้ โอเค
แต่ถ้าฝากโยมตอนนี้ก็มีที่เก็บ
อ่ะถือเดี๋ยวเอาปัจจัยมาให้ เนี่ย มันต้องตั้งขนาดนี้ อ่ะส่องมาทางนี้หน่อยถ่ายมาทางนี้หน่อย Happy birthday to you
ครับ ครับ
ปัจจัยมาให้ระวังหล่นหายนะ
ครับ
อ่ะ เอาไว้ ซื้อ iPad
ซื้อมาก็ใช้ไม่ได้หรอก
iPhone
เดี๋ยวไม่ให้ก็ไม่ใช่
จะไปซื้ออะไรเนี่ย
ไม่รู้ไว้ร่วมบุญ
เริ่มบุญเหรอ เก็บไว้ซื้อรองเท้าใส่ไหมอ่ะ
แล้วมีแล้ว
<coughs> มีกระเป๋าเก็บมีอะไรไหม
มีอยู่
มีเหรอ <coughs> อ่ะลงเอาของลง ระวังประตู โดน <coughs> อ่ะถึงจะได้เดี๋ยวเอาของลง ระวังหายนะ อ่ะ
เก็บ
อันนี้ถือไป สี่กล่องเอาถุงใส่ไหม
ไม่
หรือว่าถือ สองมือ อุ้มไปเลยแค่นั้นนะ แล้วเดี๋ยวขึ้นมาบนรถหรือเปล่า แล้วมาม่าอยู่ไหนอะ ฮะ มาม่าไม่ได้มา
แม่ไม่ได้มา
ไม่ได้มาเหรอ
ไม่ได้มา
อ้าว
ไปทำงานอยู่ เชียงใหม่มั้ง
อ๋อ <coughs> เอาไปเก็บก่อน สวัสดีครับ แล้วมีกิจกรรมอะไร มีกิจกรรมอะไร
วัน ไม่มี
ไม่มีแล้วใช่ไหม
ช่วงนี้ว่าง
ช่วงนี้ช่วงไหนบ้าง
ตอนนี้ว่าง
เหรอ
คือตอนนี้เนี่ยโยมพ่อเขา นั่งสมาธิแล้วเขาก็มี อะไรอะถวายผ้าป่าหรืออะไรสักอย่างไม่ทราบแล้วก็เดี๋ยวพอบ่ายก็จะมีพิธี มุทิตาพระกับสามเณรที่ได้รับ อะไรนะสอบผ่านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมได้ปริญญา
สอบผ่านไหม รัฐธรรมนูญสอบผ่านไหม ไม่ผ่านเหรอไม่ผ่านก็ต้องสอบใหม่เงี้ย
สอบใหม่ค่ะ ก็ สามเณรพาโยมพ่อเข้าไปดูข้างในเนี่ยโยมออกมาแล้วแสดงว่าพิธีเสร็จแล้วอ่ะ หรือเปล่าพาโยมพ่อไปดูนิทรรศการข้างในอะไรอย่างเงี้ย
ข้างในนี้ใช่ไหม
วัดใหญ่สั่งปิดวันที่15 มีนา
เออเข้าไป
โยมไม่ได้ใส่ชุดขาวมา
ไม่ได้ใส่ขาวมา เป็นไรไหมล่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะดับเครื่องกันนะ
แค่แปลกๆเลย
ฮะ
แค่แปลกๆเลย
อะไรนะ
ดับเครื่อง
ดับเครื่องนะแล้วนี่เขาวิ่งมาได้ป่ะมัน
ได้ครับ
จอดชิดอีกหน่อยไหม จอดชิดอีกนิดนึง <coughs> เดี๋ยวเราเข้าไป
ยางแบน
ไม่แบน
ฝั่งนู้นแบน
แบนขนาดไหนฮะ อ๋อเดี๋ยวไปปั๊ม เอ๊ะทำไมมันแบนได้ไงวะ โดนอะไรสักอย่างไปไม่เป็นไร ข้างในมีอะไร
สนามมวย
แล้วทำไมสอบไม่ผ่านครับ
ไม่ใช่สอบของโรงเรียนนะแต่สอบของสนามหลวง
สอบสนามหลวง สอบสนามหลวงคืออะไร
สอบ เป็นเรียนธรรม ไม่ได้ผ่าน
สอบอะไรมั่งอ่ะ
บาลี
อ๋อบาลีเหรอ มันยากเหรอ
ส่วนมากก็ไม่ค่อยผ่านกัน มีผ่านนิดหน่อย
อ๋อ เหรอ